สวัสดีครับ ผมชื่อนายปัญญาอาจคงหาญครับรหัสนักศึกษา 61141390122 ครับ ครับ วันนี้จะมาสอบปฏิบัติการพันผ้ายืดนะครับ โดยมี 2 แบบครับ แบบที่1นะครับ เป็นการพันแบบวงกลมนะครับ ครับขั้นตอนแรกเราจะพันที่ข้อครับสักรอบ2รอบนะครับ หรือ2 ถึง 3รอบนะครับ จากนั้นครับให้เราพันเฉียงขึ้นไปครับ ครับแบบหนึ่งเสร็จแล้วมีวัตถุประสงค์เพื่อ ลดอาการบวมนะครับ ครับ ต่อไปเป็นแบบที่2นะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการพันผ้ายืดแบบสลับพันปลานะครับ ขั้นตอนแรกเราจะพันเป็นวงกลมสักรอบ2รอบนะครับ จากนั้นให้เราพันเฉียงขึ้นไปครับ ครับต่อไปเราจะต่อผ้านะครับ ครับแบบ2เสร็จนะครับ <coughs> มีวัตถุประสงค์เพื่อครับกระชับกล้ามเนื้อนะครับขอบคุณครับ